เอ้า อะไรนั่นน่ะ มีใครมาตก มีใครตกหล่นลงมาวะ ตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตาวูดู เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย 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 อะไร อะไร เอ้า ไฟดับ ให้ผมวิ่งเหรอ วิ่งอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทุกคนหายไปไหนหมด เฮ้ย ตัวอะไรมา ตัวอะไรมา ตัวอะไรวิ่งมาวะ เฮ้ย ไม่เอาหน้า ตัวอะไรวะ ข้างหลังผมอะ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย บ้าเอ้ย ตัวอะไรวะ อ้าว อ้าว ผมตื่นขึ้นมา อะไรเนี่ย อ้าว เราฝันแล้วเนี่ย อ้าว เราตื่นจากฝันร้ายมาทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณก็อยู่กับผมในใจว้าเวและวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox กับแมปที่มีชื่อว่า The Plane Experience นั่นเองนะครับผมเอาละผมจะมาเล่นคนเดียวเหมือนเคยนั่นแหละไปรอ อ้าว คนนี้ก็เข้าไปแล้ว โอ้ ไม่เป็นไร รอให้เขาเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมเข้าไปใหม่ มาดิ มาดิ เอาละครับผม เรามาเล่นกันเลย ดูสิว่ามันจะเป็นยังไง The Airplane Experience ไป ไม่รอช้า เล่นกันเลย เอาละ ณ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเครื่องบินนะครับผมเป็นพนักงาน เหมือนเป็นอะไร เขาเรียกว่า แอร์โฮสเตสหรือเปล่า แอร์โฮสเตสใจว้าเวนั่นเองนะครับผม อุ้ย อะไรเนี่ย นี่คือลูก ผู้โดยสารเหรอ
Ladies and gentlemen, welcome aboard Flight 370 to Robloxia. Please fasten your seatbelts and ensure your seat backs and tray tables are upright. In case of emergency, follow our crew's instructions. Sit back, relax, and enjoy your flight with us.
โอเค เปิดแอร์เหรอ Bring order โอเค โอเค เราไปเอาเมนูกัน อ๋อเราเอาไปได้ทีละอย่างว่ะ คนนี้อยากได้กาแฟ เชแล้วก็คนมีใครอยากได้สลัดวะ สลัดคนนี้อยากได้สลัด เค้ก คนนี้อยากได้เค้กโอเค เค้กแล้วก็อะไรอีก กาแฟ หมดแล้วนี่ว่ะ โอ้ยคนนี้โกรธอะไรเนี่ยเดี๋ยว มาวิ่งได้ไหมโอ้ทางแคบอย่างนี้แล้วผมจะหนี ปีศาจยังไงวะถ้าปีศาจมันโผล่มาเนี่ย จะหลบตรงไหนดี มา วิ่งก็ไม่ได้ด้วยสิปัญหานะได้แค่นี้ อ้าว อันนี้คืออะไรอะ แซนด์วิชเหรอ มาครับทุกคน แซนด์วิชอยู่ตรงนี้ เฮ้ยทำไมมันรกอย่างเงี้ยไม่มีใครเก็บกวาดเลยเหรอ เดี๋ยวต้องเป็นเราแน่ๆที่เก็บกวาดขยะ ยังสลัดกับอะไรวะกับเค้กเหรอ โอ้ได้ทีละอย่างอ่ะ ผมจะเปิดทำไมวะเนี่ย สลัดกับอะไรวะ กับขนมแซนด์วิชใช่ ดูผู้โดยสารก็แบบ นั่งแบบนิ่งใช่ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยอะ ไป แซนด์วิชแซนด์วิชอยู่ไหนวะแซนด์วิชตรงนี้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  มา เรียบร้อยครับผม ยังไงต่อทีนี้ อันนี้ทางออก ย้ายกระเป๋าเหรอ โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย เอากระเป๋ามาไว้ตรงนี้ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวผมเข้ามาไม่ได้ตรงนี้ โอ้ในห้อง <laughs> ห้องน้ำมาเนี่ยสนิมขึ้นหมดแล้วเนี่ย ทำความสะอาดบ้างนะเนี่ย แล้วผม เดี๋ยวอ๋อต้องเอาไว้ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไง เอากระเป๋าลูกค้าไปเก็บ ทำกันอย่างนี้เลย อ้าวสรุปคือผมไม่ได้ใส่ชุดนี่หว่าทุกคนชุดสาวแอร์โฮสเตสด้วยนี่ผมยังใส่ชุดแบบเป็นพระบิดา ผมยังใส่จีวรอยู่เลย เดี๋ยว เฮ้ยบั๊กปะเนี่ยเอาติดอะไรปะ มันติดบั๊กอะ กระเป๋าอยู่ไหน เฮ้ยติดบั๊ก กระเป๋าของผู้โดยสารท่านนี้นะครับผมโอ้โหดูหน้าโกรธอะไรมาเนี่ย ไปโกรธเมียมาหรือเปล่าครับผม เรียบร้อย นี่ตรงไหนอีกตรงนี้ โอเคอีกกระเป๋าใบหนึ่งอีกกระเป๋าใบหนึ่งโอ้โหอยู่โคตรไกลอะ เรียบร้อย นานมากๆเลยนานมากๆเลย กว่าจะทำ quest นี้เสร็จทำไมมันนานอย่างเงี้ย อ๋ออะไรวะเนี่ย อ๋อผมติดอะไรวะ นี่ไงวาง เรียบร้อย นี่ข้างหลังเป็นห้องอะไรวะเนี่ย ไม่มีปืนด้วยว่ะพี่แคนกัน ต้องจ่ายตังค์โอ้ไม่เอา Pick up the take put out the trash โอเค เก็บขยะ เก็บได้ทีละชิ้นใช่ไหมเนี่ย โอเค อยู่ไกลมากเลยขยะ แล้วทางแคบอย่างนี้แล้วผมจะวิ่งหนีปีศาจไงวะถ้าหากว่ามีตัวประหลาดอะไรมาไล่ผมหรือว่าฆาตกรอะ ถ้าเกิดมันแอบขึ้นเครื่องบินมาแล้วมันไล่ผมอะผมจะแบบจะหนียังไงวะ ทางมันแคบเกินแล้วผมวิ่งได้แค่นี้อะดูดิ ไม่ใช่วิ่งอะเดินอะ อีก2ชิ้นขยะ นี่คือสมหน้าปีศาจเหรอ เนี่ยเห็นไหมทุกคน วิ่งไม่ได้ด้วยฮะเกมนี้ บังคับให้เราเดินอย่างเดียวอะ มา ชิ้นสุดท้ายแล้วขยะ เรียบร้อย เอ้า อะไรนั่นน่ะ มีใครมาตกมีใครตกหล่นลงมาวะ ตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตาวูดู เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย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  อะไร อะไร เอ้าไฟดับ อะไรวะเนี่ย Big magazine โอเค แล้ว magazine อยู่ไหนเนี่ย ไอ้ผู้ขับมี2คนนี่มาก็ปกติดีอ่ะอ๋อ magazine ได้อยู่ข้างหลังนะ อย่าบอกนะว่าจะมีปีศาจมาไล่ผมอยู่ข้างหลังอะ ตุ๊กตาบูดูใครวะที่มาวางไว้เมื่อกี้เนี่ย ตกใจหมดเลยกับเสียงใครหัวเราะเมื่อกี้เนี่ย เอา magazine ให้ มาโอเค ตรงนี้ ไป เอ้ยยังไงต่อทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเจออะไรเปล่าผมยังไม่รู้เนี่ย โชโมนี่แอร์ไลน์ โชโมรี่ซัมโมรี่แอร์ไลน์หรือเปล่าวะ 6 7อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง มาอีกอันหนึ่งก็เป็น8เล่ม เล่มที่8เล่มสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยจะมีอะไรหลอนๆมาอีกเปล่าวะ อ๋อชื่อสายการบินเราคืออะไรวะโซโมลี่แอร์ไลน์เหรอ น่าจะใช่นะผมว่า อะไรวะ คืออะไรทำความสะอาดโอ้โหดูดิสนิมขึ้นหมดแล้วเนี่ย Clean the toilet ทำความสะอาดห้องน้ำ เรียบร้อย เฮ้ยอ๋อมีด้านหลังมี2ห้องเหรอแล้วด้านใกล้ แล้วด้านหน้าที่ใกล้ผู้โดยสารนะใกล้ผู้ขับขี่เครื่องบินอ่ะ มีอีก1ห้อง ตรงนี้เหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จะมาล้างห้องน้ำเว้ย <laughs> เรียบร้อยครับผม Bring order เหรอ เอาอีกแล้ว เฮ้อทำไมพวกคุณหิวจัดจังเลยอะไรอย่างนี้เนี่ย เออ หิวตลอดเลยอ่ะ มีแต่คนหิวอ่ะ เออ พวกคุณนี่หิวจัดอันเนี้ย แล้วประเด็นคือมันหยิบได้ทีละชิ้นด้วยดิ อย่างน้อยก็แบบหยิบได้สัก2ชิ้นนะเออ มี2มือหยิบ2ชิ้นอะไรประมาณเนี้ย ใครต้องการอะไรบ้าง เอ้ย กาแฟว่ะ กาแฟยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลย เราทำงานคนเดียวนะครับผม ไม่รู้ว่าเราจะมุ่งหน้าไปไหนเนี่ย ยังไม่รู้เลย ไป ทำงานของเราไป มา เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ เออ กดผิด 10ออเดอร์เลยเหรอ โอ้จะบ้าตาย ผมต้องเดินวนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเป็นสิบสิบรอบเลยนะครับทุกคน สลัดอีก2เนาะ สลัดอีก2แล้วก็มีเค้กอ่ะ สลัดอีก2โอเค <laughs> อีกหนึ่งออเดอร์อีกหนึ่งออเดอร์ สลัดอีกเหมือนเดิม โอ้กว่าจะทำงานเสร็จเนี่ยกว่าจะทำ quest แต่ละ quest เสร็จนี่ทำไมใช้เวลานานนานมากเลยทุกคน10ออเดอร์ผมต้องเดินวนไปวนมา10รอบอะ เรียบร้อยครับผม ยังไงต่อทีนี้ เอาอีกแล้ว ไม่มีอะไรขัดข้องปะเนี่ย เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ เอาไฟดับเหรอ อะไรวะเนี่ย ให้ผมวิ่งเหรอ วิ่งอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทุกคนหายไปไหนหมด เฮ้ยตัวอะไรมาตัวอะไรมา ตัวอะไรวิ่งมาวะ เฮ้ยไม่เอาหน้าตัวอะไรวะข้างหลังผมอะ โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย บ้าเอ้ยตัวอะไรวะ อ้าว ผมตื่นขึ้นมาอะไรเนี่ย อ้าวเราฝันแล้วเนี่ย อ้าวเราตื่นจากฝันร้ายมาทุกคน